ของเขาทั้งหมดอะมั้งเนี่ยฝั่งนู้นก็จะมีเห็นไหม เครื่องบินซากเครื่องบินจอดอยู่ข้างในนู่นนะเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นโรงฮะ โรงซ่อมโรงอะไรของเขาอะนะฮะ เครื่องบินลำใหญ่ๆครับ คิดว่าหลายๆท่านก็ ถ้าเข้ามาเที่ยวก็ ต้องเป็นกลางวันหน่อยเนาะเขาน่าจะเปิดอยู่นะแต่ก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดเพราะว่าผู้รายงานก็ไม่ได้เข้าไป แค่มาปั่นชมตอนเย็นๆเฉยๆนั่นแหละครับให้ดู ฝั่งโน้นก็จะเป็นที่เครื่องบิน เขาจอดอยู่ฝั่งโน้น เนี่ยเป็นถนนที่ปั่นเข้ามาชมนะฮะ ถ้าไม่ใช่โควิดเป็นช่วงธรรมดาก็น่าจะมีคนเข้ามาเที่ยวชมเยอะอยู่นะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ดูเงียบๆไปนะครับคนก็อาจจะมาน้อยหน่อย ครับอย่างไรวันนี้เตยอินชลันก็ ขอจบรายงาน ไปตรงแค่นี้ก่อนนะครับทริปหน้าค่อยว่ากันใหม่ ครับผมเพราะตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกแล้วก็จะมืดแล้วจบไปตรงที่ ตรงเครื่องบินครับขอบคุณครับสวัสดีครับ